เราไม่จำเป็นต้องไปสืบสาวรายเรื่องอะไรหรอกไม่ต้องไปคิดมากอะไรหรอกแค่สังเกตมันนะก็จิตใจมันเป็นอยู่อย่างนั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นฮะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวเฉย เดี๋ยวรู้สึกดีรู้สึกไม่ดี เดี๋ยวคิดเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะไม่ต้องไปแก้ไขมัน แค่ดูมันเฉยๆเนี่ยมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับความคิดเกิดดับความรู้สึกดีมันเกิดขึ้นมันดับไปความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้นมันดับไปบางคราวก็เบาอกเบาใจ บางคราวก็หนักอกหนักใจบางคราวก็ผ่องใสบางคราวก็เศร้าหมองไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมันไม่จำเป็นต้องไปสืบสาวราวเรื่องคิดค้นอะไรทั้งนั้นฮะ มันจะดีเลิศประเสริฐแค่ไหนมันก็ดับลงไป มันจะเลวร้ายอย่างไรมันก็ดับลงไปร่างกายนี่ก็เหมือนกันบางคราวก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดีบางคราวนี่มันหนักหน่วงไปหมดเลยให้ร่างกายมันก็มันเป็นของมันอย่างนั้น มันทำหน้าที่ของมันอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องไปตั้งหัวข้ออะไรขึ้นมาพิจารณาจนมากวุ่นวายแค่ดูเฉยๆและทำความเข้าใจว่านั่นคือหน้าที่ของมันก็มันเป็นอยู่อย่างนั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นมันเป็นเช่นนั้นเอง นั่นคือพฤติของมันนั่นคือวิถีของมันนั่นคือธรรมชาติของมันแค่ทำความเข้าใจเนี่ยเมื่อจิตมันเข้าใจนะมันปล่อยวางหมดสติปัญญามันเข้าทันแล้วมันเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้น ก็จิตใจมันเป็นอย่างนั้นมันปล่อยวางหมดทั้งจิตทั้งใจนั่นแหละแค่เราทำความรู้ให้เท่าอย่างนี้แหละไม่ต้องไปสืบสาวราวเรื่องไม่ต้องไปคิดค้นอะไรมันมาก สุดท้ายมันปัดลงหลักอนิจจังทุกขังทุกขังนั้นตามหมดเลย เนี่ยมันจะเร็วขึ้นแล้วมันจะง่ายมาก แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันสนุก มันเบิกบานผ่องใสเป็นการปฏิบัติที่ สบายที่สุดง่ายที่สุด และก็มีความสุขกับการปฏิบัติทุกข์เกี่ยวกับโลกมากพอแล้วยังมาทุกข์กับการปฏิบัติแค่เราเห็นการเกิดดับของมันนั่นแหละมันวางหมดข้อสำคัญในการทำความเพียรคือสังเกตมันบ่อยๆเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าบ่อยๆขันธ์ทั้งห้าก็คืออะไรคือกายกับใจนี่แหละคือความรู้สึกของเราทุกขณะนั้นนะขันธ์ทั้งห้านะธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะสัมพันธ์กันในความรู้สึกเดียวหมดเลยทั้งภายนอกภายใน ผัสสะก็อยู่ตรงนี้อายตนะการสัมผัสถูกต้องกันมองเห็นกันรู้กลิ่นการลิ้มรสการได้ยินก็อยู่ตรงนี้สีก็อยู่ตรงนี้รูปเวทนาเวทนาก็สบายไม่สบายเนี่ยเวทนา สัญญาความจำจำเรื่องนั้นจำเรื่องนี้ได้จำอันนั้นอันนี้ได้สังขารความคิดมาคิดอดีตคิดอนาคตคิดว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้วิญญาณตัวรับรู้ก็มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ เราไม่ต้องไปคิดค้นอะไรหรอกเชื่อในอนิจจังทุกขังอนัตตานะว่าอะไรปรากฏขึ้นมันไม่มั่นคงทั้งนั้นนะมันเกิดดับเกิดดับดูอาการของร่างกายสบายไม่สบายหรือเฉยเกิดดับเกิดดับทุกอย่างเลย ดูอาการของจิต รู้สึกดีรู้สึกไม่ดี มันเกิดดับดีก็เกิดดับไม่ดีก็เกิดดับเฉยอยู่ก็เกิดดับความคิดเหมือนกัน อ๋อ จิตมันเป็นอย่างนี้ ไม่จำเป็นต้องไปดัดแปลงอะไรมันหรอกเพราะมันดัดแปลงไม่ได้มันคือธรรมชาติของมันวิถีของมันหน้าที่ของมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปสืบสาวเราเรื่องไหนจะสืบสาวเราเรื่องอะไรจะจะคิดร้อยครั้งจะพิจารณาร้อยครั้งไม่ก็มาลงที่เกิดดับนี่แหละมันก็มาลงที่อนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละงั้นก็ปัดมันลงอนิจจังทุกขังอนัตตาเลยทุกทุกอย่าง มองเห็นการเกิดดับนี่ให้ชัดเพราะฉะนั้นท่านถึงว่าในพระไตรปิฎก ขุททกนิกายถ้าจิตใจของเราเห็นขันธ์ห้าเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แม้มีอายุอยู่เพียงแค่ราตรีเดียวนะ แม้มีอายุอยู่แค่ราตรีเดียวคือวันหนึ่งคืนหนึ่งต้องตายแล้วจะไปเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าคือเห็นอันนี้แหละจิตเนี่ยนับว่าเป็นจิตที่ประเสริฐที่สุดพระเทเอการโตเนี่ยพระเทวะประเสริฐเอการโตเนี่ยราตรีเดียวแต่ถ้าเราจะมีอายุถึงแปดสิบเก้าสิบร้อยยี่สิบปีเนี่ยหรือมีอายุห้าร้อยปีพันปีเนี่ยจะไม่เห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าแต่ว่าการเกิดนั้นเป็นโมฆะหมดเหตุฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปคิดมากวุ่นวายไม่ต้องไปสับสนอะไรไม่ต้องไปสืบสาวราวเรื่องอะไรหรอกทุกอย่างเกิดขึ้นมันต้องดับไป มันดับไปอย่างนั้นอยู่แล้วทำความเห็นว่าโอ้ยจิตเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะก็ธรรมชาติของจิตใจนะมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆไปว่านั่นคือพฤติของมันนั่นคือธรรมชาติของมันนั่นคือวิถีของมัน มันไม่ดีก็อยากให้มันดีพออยากให้มันดีแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้มันดีเกลียดก็ทุกข์รักก็ทุกข์อยากให้ดีก็ทุกข์ไม่อยากได้ก็ทุกข์ มันตกอยู่ในอำนาจตัณหาหมดมันไม่ดีก็ช่างมันประเดี๋ยวมันก็ดับมันรู้สึกไม่ดีก็ช่างมันเดี๋ยวมันดับไปมันจะรู้สึกสบายดีก็ช่างมันประเดี๋ยวมันก็ดับมันจะรู้สึกเฉยๆก็ช่างมันประเดี๋ยวมันก็ดับมันจะผ่องใสก็ช่างมันประเดี๋ยวมันก็ดับไปมันจะขุ่นมัวเศร้าหมองก็ช่างมันประเดี๋ยวมันก็ดับมันจะเฉยอยู่ก็ช่างมันประเดี๋ยวมันก็ดับก็เพราะว่าจิตมันเป็นอย่างนี้ธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องตัดอะไรออกไม่ต้องเพิ่มอะไรเข้าแค่เห็นตามจริงว่ามันมีวัฏจักรอย่างนี้มันมีหน้าที่อย่างนี้ทำความเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางเป้าหมายคือแค่นี้เองมันไม่ได้มากมายอะไรทั้งนั้นนะเอาเราผ่อนไป ป้าดว่าวันไม่รู้เข้าใจอยู่นะเอาหัวต่ำเสาหันตายซะเกิดมันสัวหมดนะ